เอา เดี๋ยว เปลี่ยนซีลหรือยังนี่
ฮะ
เปลี่ยนหรือยัง
แล้วนะ
ไหนหลักฐานอยู่ไหน ไหน
โอ้นี่
เดี๋ยวจะว่าย้อมแมวอีก ไหน
นี่
ดูหน่อย เสียไหม
เสียเนาะเสีย
เสียไหม
หมดสภาพแล้วแข็งแล้ว
โอ้หมดสภาพแล้วนี่นะครับ เปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวจะหาว่าผมย้อมแมวอีกไม่ได้ย้อมนะครับ เปลี่ยนจริงครับ
ย้อมสีเฉยๆ
นี่ นี่ครับ เปลี่ยนซีลปากกระบอกให้เรียบร้อย
อัดเลย
มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า เตรียมซ่อมเลย ซื้อรถบ้านนี้เตรียมซ่อม เขาบอกว่าเขาซื้อไปเขาซ่อมตลอดเลยเขาบอกอย่างนี้ ช่างเซมคิดว่ายังไงบ้างคอมเมนต์แบบนี้
อ้าว รถก็ต้องมีซ่อมอ่ะอยู่ที่คนน่ะซ่อมถึงหรือเปล่าเออ
ใช่ไหม
อยู่ที่คนไล่คนซ่อมอ่ะเออถ้าซ่อมไม่จบโทรหาผม อืม
มีอย่างเดียวต้องซื้อรถศูนย์เนาะ
เออ
ผมจะเอาคันใหม่ไปส่งให้
ไม่ผมจะเอาคันใหม่ไปส่งให้เออ
ไม่แกะกล่องเนาะ โอ
เดี๋ยวผ้มจะเอาคันใหม่ป้ายแดงไปส่งให้
ย บ้าแล้วบ้าบอแล้ว รถเก่ามีที่ไหนไม่ซ่อม
เออ
รถใช้งานอะ รถใช้งานมีที่ไหนไม่ซ่อมเนาะมีไหม
รถใหม่ยังเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเลย
เออเนาะแล้วทำไมต้องเปลี่ยนถ่ายอะ
เอา
ช่าง
ใช้สัก20 ปีมั้ง
อันนั้นก็แสดงว่าซ่อมแล้วนะ
ใช่
นี่ครับ โอ้ปัญญาอ่อนจริงๆเลย คนที่คอมเมนต์มาเนี่ย รถที่ไหนเขาไม่ซ่อมบ้างครับรถใช้งานเครื่องจักรกลหนักเขาก็ต้องมีซ่อมอยู่แล้ว
ไอ้ที่ว่าซ่อมไม่ได้หยุดนะคุณซ่อมถึงหรือเปล่าเออ
เออ ไม่ใช่ว่า
ว่า ซ่อมพอได้ใช้
ซ่อมพอได้ใช้
มันเครื่องก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเครื่องจักรกลหนัก
อืม
เออมันทำงานหนักเออมันไม่ใช่จักรยานนี่จะโซ่หลุดแล้วก็ใส่คืนแล้วก็ปั่นไปต่อเออ
ใช่
มันคนละเรื่อง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
คนละเรื่อง
ฟังให้ดีฟังให้ดี เห็นนักเลงคีย์บอร์ดเก่งๆเนี่ย
มันคนละอย่าง เออ
เออ
มันถ้าพูดตามหลักภาษา คนเล่นรถนะเออ
อืม
คุณเล่นถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละเออ
คุณซ่อมถึงหรือเปล่า
เออเล่นถึงครับเออ
เดี๋ยว รถเครื่องหลวม
ฮะ
คุณไปเปลี่ยนแต่แหวนลูกสูบปอกคุณไม่เปลี่ยน
นั่นแหละ
มันใช้ได้ไหม
มันก็ไม่จบ มัน ไอเปลี่ยนแต่แหวนก็ปลอกมันสึกแล้วมันเออมันก็รวมไปแหละมันก็รวมเหมือนเดิมอ่ะเออ
อ่า เออ ก็ ผมทำแค่ใช้ไปก่อน
เออก็นั่นแหละก็นั่นแหละเขาเล่นว่าเล่นไม่ถึงเออ
เอ อก็ผมทำใช้ไปก่อนงานผมรีบ
ก็นั่นแหละเขาเล่น เออ
เออ
นั่นแหละเขาเรียกว่าเล่นไม่ถึง
เล่นไม่ถึง
เออครับ คุณเล่นถึงอ่ะคุณนี่หน้าฝนคุณจอดรื้อใหม่เลยเออจอดไล่ใหม่หมดเลยเออ
เนี่ย เออ เนี่ย
ผมว่าผมเอารถมาผมนับหนึ่งใหม่นะผมเล่นนะผมทำถึงครับรถผมอ่ะ
สมมุติให้ อืม สมมุติเลยตัวนี้เลยเอา ตัวนี้เนาะ เฮ้ยช่างไอตัวนี้มันยังไม่เสียนี่ ไออันนี้ใส่อันเดิมไปก่อนนะ
ใช่ก่อนใช่ก่อน
ช่าง อันนี้ใส่อันเดิมไปก่อนนะ เปลี่ยนแต่ตัวนี้ไอตัวนี้มันบี้นี่ อันนี้ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันบี้แล้วเนี่ย แต่ตัวนี้ผมว่ามันยังดูกลมๆสวยอยู่นะเนี่ย ไอตัวเนี้ย
ถ้าทำอย่างนั้นเอาเล่นอาชีพอื่นเถอะต้องเล่นอาชีพนี้หรอก
เนี่ยเฮ้ยไอตัวนี้ก็ใช้ได้เฮ้ยดูมันกลมดีอยู่นะ
ถ้าคุณไม่เปลี่ยนเสร็จปุ๊บแล้วใส่เข้าไปแล้วถ้ามันรั่วล่ะอู้ช่างทำไม่ดีเอาลำบากช่างอีก ใช่ไหม
ใช่
โอ้ช่างทำไม่ดี
ก็ที่ว่าเนี่ยพูดถึงประเด็นเนี่ยที่ว่า ให้ช่างใส่พอได้ใช้พอใส่พอได้ใช้ก่อนทีนี้ปุ๊บพอมีปัญหามาที่มาโทษช่าง
โทษช่าง
ช่างทำไม่ดีอะไรเปลี่ยนช่างอื่นดิอื่นมาทำก็ให้ทำสเต็ปเหมือนกันก็ไม่จบอีกเปลี่ยนไปสัก10ช่างมันก็ไม่จบครับ
ไม่จบ สรุปแล้วรถผมเนี่ย ทำงานซ่อมทำงานซ่อม ใช่ไหม
ก็นั่นแหละซ่อมมา10ช่างจบครับ
รถผมอ่ะทำงานได้เงิน10,000แต่ผมซ่อมหมดไป15,000เนี่ย แล้วผมเหลือไหม
คุณต้องคิดใหม่ครับ ใช้วิจารณญาณในการ คิดใหม่ครับต้องขี่จักรยานนะ
เนี่ยตัวนี้เสียเนี่ย เสียเนี่ย
ตัวเนี้ยเสียแล้ว นี่
สั่งมาเปลี่ยนเลยนะ
เนี่ย
ตัวเนี้ยสึกแล้วสั่งเปลี่ยน
อ๋อ ตัวนี้นะ
ใช่สึกแล้วอันนี้สั่งเปลี่ยนเนี่ยสั่งเปลี่ยน
โอ้อันนี้มันซีลกันจระบี อันเนี้ย ซีลกันจระบีนี่ แตก อ๋ออันนี้ชี้เป้า งานชี้เป้าอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาครับ ต้องบอกนะครับว่ารถใช้งานก็ต้องมีซ่อมบำรุงนะครับ มีที่ไหนรถไม่ซ่อมไม่มีหรอกครับ รถใช้เครื่องจักรกลหนักอยู่แล้ว ไมโคร
ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ เครื่องจักรกลหนัก
นั่นแหละ
ทำงานหนักครับ
เปรียบเทียบไปดูนี่ขนาดรถดินด่วนจอดอยู่เฉยๆยังเสียเลย เนี่ย นี่มาดูเลยนี่ รถไม่ได้วิ่งงานเลยวิ่งงานแล้วมาจอดอยู่ปุ๊บ พอจะสตาร์ทจะไปทำงานก็เสียครับ ลูกยางคาร์ดแตก นี่เห็นไหม รถจอดอยู่เฉยๆเสียนะครับ
รถ
ฮะ รถ <laughs> รถอย่างเดียวเลยไม่มีขึ้นบ่ ถามช่างนะ ช่าง
ว่า
รถใหม่ต้องซ่อมไหม
ถ้าใหม่
ครับ
ใหม่มันก็ไม่ซ่อมแล้ว เปลี่ยนถ่ายอย่างเดียว
เปลี่ยนถ่ายอย่างเดียวเนาะ เปลี่ยนถ่ายเขาว่าซ่อมไหม
รถใหม่เนาะซ่อมทำไม
เขาจะว่าไม่ได้ซ่อม ถ้ารถเก่าเขาถึงจะว่าซ่อม
ใช่ไหม
ใช่เป็นหลักการ
อันนี้แล้วอันนี้เราบอกว่าเปลี่ยนถ่ายได้ไหม
ไม่ได้
เพราะเราก็เปลี่ยนของใหม่ไง
เป็นรถเก่า
บอ
ใช่ไม่ใช่รถป้ายแดง
อ๋อ
ถ้าเป็นรถป้ายแดงเขาจะเรียก
เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูทีมช่างทางนู้นก่อน อันนี้ช่าง เฮ้ย โอ้แผ่นชิมนั้นเป็นพลาสติกบ่ ฮะ อ๋อ โอ้อันนี้มันติดมาจากญี่ปุ่นใช่ไหม เนี่ยแผ่นชิมพลาสติกครับ
ยังมีเลยเจแปน
ฮะ
รายังมีเลยเจแปน
อะไร
ราซีนอ่ะยังมีเลยเจแปน
แผ่นชิมนั่นนะ
ได้
โอ้
ได้กลิ่นผมก็รู้แล้วมาจากน้ำทะเล
<laughs> ช่างบอกว่ายังมีตาจีเป็นอยู่เลยนะ ไอ แผ่นชิมพลาสติกครับ พี่ ลงหน่อยลงหน่อย อีกนิดเดียว
ลงใช่ไหม
ลงนิดนึง
ลงใช่ไหม
ลง
ลงนิดนึงนิดนึง
นิดเดียว
เอา อีก
เอา
ลงแล้ว
ให้เอาก็บอกลง
โอ้
โอ้ อะไรนี่โอ้ตายแล้ว ช่างล้นแล้วเนี่ย
พอ
พอ
เอา
ว้าฟอนยาวใช่ปะ โอเค โอ้ โอ้ดูฟิตไม่ฟิตดู ฟิตไม่ฟิตดูอ่ะ รีดออกมาเลยอ่ะรีดคราบน้ำมันออกมาเลยครับเนี่ย เรียบร้อย
อย่างว่านี้มันบ่มีหรอกครับ
คนไม่มีรถไม่รู้หรอกครับแมคโครนี่มันแบบอู้ บอกเลยว่าทำไม่ถึงอ่ะ อยู่ยากครับเนาะถ้าซ่อมแบบผสมแบบ
ยิ่ง
ใช้อันเก่าไปด้วยอันใหม่ไปด้วยอ่ะยาก
บอกว่าถ้าซ่อมแบบครึ่งครึ่งกลางๆอะ
ไม่จบเนาะ
ยิ่งระบบไฮดรอลิกด้วย
ฮิตาชิผมอ่ะ
นะ
แห้งกิ๊กเลย
เป็นไง
เครื่องปั๊มแพ
กี่ปีแล้ว
โอ้เครื่องกี่ปีแล้วอ่ะ3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่าแล้ว
ยังแห้งเลยเนี่ย ช่าง รีโนเวทให้ใหม่หมดเลยครับ
โอ้อะไร
ใคร
เสียเปลี่ยนอะไรถึงอยู่แล้ว
ใครติดตามผมจะรู้ว่าผมซ่อมรถถึงหรือไม่ถึง
อะไร ได้ตามสเปคหมดเนาะ ใช่ตามคู่มือสเปคหมด
เปี้ย
แต่3 ปีแล้วไม่เห็นมีควันมีอะไรสักอย่าง
ครับ
ผมก็ซ่อมถึงครับ
ถึงไหม
ครับถึงครับ ว่าคนมาซื้อรถผม
800,000 กว่า
เขาว่า ผมไล่รถถึงมัน
ดีนะ
ครับเขามากอด
ดีนะเปิดตัวออกได้นะ
เอวผม
ไม่งั้นตอนนี้รถถูกด้วย
เอามันหน้าฝนเฉยๆ มันจะขึ้นราคา เดี๋ยวมันจะขึ้นรถน่ะ เป็นหน้าฝน
ตอนนี้รถถูกนะครับ รถถูก
หน้าฝนคนใจถอย
ใช่ไหม
พอหน้าแล้งคนใจถึง
เออ
หน้าฝนคนใจถอย หน้าแล้งคนใจถึง เดี๋ยวใกล้ๆ เดี๋ยวใกล้ๆ หน้างาน เดี๋ยวคนหารถ
คือคนซื้อรถบางทีเนี่ยเขาเล็งไว้แล้วนะ แต่ว่าเงินเขายังไม่พร้อม เขาดูไว้แล้ว
ว่าประมาณเกี่ยวข้าวไง
ใช่
เกี่ยวข้าวเดี๋ยว
เออ เขาเล็งหารถไว้แล้วแหละ ขอให้รถเราพร้อมอ่ะ
ราคาขึ้นเป็นพัน
ครับ
ว่าเป็นแสนอ่ะ จาก 300,000 เนี่ย ก่อนที่จะลงหน้างานเนี่ย อัพราคาขึ้นแล้ว
ครับ ผมเล่นรถใหม่มา ผมก็ไม่เห็นว่าผมจะไปไม่รอดเนาะ เฮ้ย ผมเล่นรถเก่านะ ไม่เห็นว่าจะไปไม่รอดเนาะ ถ้าไปไม่รอดอ่ะ คงไม่ถึงขนาดนี้หรอกเนาะ
ใช่
ทำไปซ่อมไปอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ขยับขยายหรอก แต่การเล่นรถเก่าก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษามันด้วยใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ว่า เห็นเสี่ยซ่อม เสี่ยซ่อมไปก็ไม่มีซ่อมซ้ำไง
ครับ
ก็ไม่มีอะไรที่จะมาต้องแก้ไข
ใช่ มันไม่ต้องมาซ้ำ
ซ่อมทีนี้เสร็จจบก็จบ
แต่เราต้องเอาให้มันจบไง ครับ
ถ้าไม่จบอ่ะ คุณขาดทุนนะ
เออ
บอกเลย
ถ้าทำไม่จบก็ทำงานไปด้วย ซ่อมไปด้วยเนาะ ทำงาน 5 วันได้เงินมา 50,000 ซ่อมไปทีเดียวอ่ะ 4-5 หมื่นอ่ะ ไม่จบ แบบนี้คือไม่จบแล้ว รถถ้าซ่อมบ่อยนี่คือไม่จบเลย ถ้ารถคันไหนที่ซ่อมบ่อยๆอ่ะ ไม่จบครับ คันไหนที่ว่าเราเล่นรถเก่ามาเยอะ เราก็รู้ว่าคันไหนต้องดูแลบำรุงรักษาตรงไหนบ้าง
เจอคันแปลงเนาะ โอ้ คันแปลงเนี่ยช่างตามทำตามไม่ถูกเลย ไม่รู้จะเอาสเปคไหนมา
เออ
มาเซ็ตจูนใหม่ให้มันได้
โอ้ย อย่าลืมใส่ไฟให้ผมไปด้วยนะ ช่างนิ้วต่อไฟให้ด้วยเด้ สายไฟนะ นู่นมันขาดอยู่หลังบูมนี่ เอามาใส่กับตัวนี้
อยู่ตรงไหน
นู่น หลังบูมแหละที่เพิ่นนั่งอยู่นั่นแหละ นี่เปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตามที่คนที่เขาซื้อเขาบอกมา เขาขอเปลี่ยนซีลตัวนี้ข้างเดียวก็จัดการให้ครับ ราคาก็ไม่ได้ขายแพงอยู่แล้วครับ รถคันนี้ ราคาก็สมกับรถนะครับ
ค่าตัว
สมกับค่าตัว ทำงาน ผมมาใช้ผมไม่เห็นได้ซ่อมอะไรมากมายเลย เนี่ยรถคันเนี้ย ผมบอกตรงเลย ผมไปขุดคลอง 15 วัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขุดคลองแล้วอาจารย์ชูเอาไปอยู่ไซต์ก่อสร้างกี่วัน น่าจะ 2 อาทิตย์ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ย ไปอยู่ไซต์งาน 2 อาทิตย์อะ ก่อสร้างอะ งานเดินซะด้วย งานหนักด้วยนะ ยังไม่เห็นเป็นไรอะ เห็นไหม แสดงว่าผ่านครับ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เสร็จเรียบร้อย เตรียมจัดส่งแล้วครับ เจอกันขอนแก่นพุ้นละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย